ขั้นตอนการใช้งานกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Surrounding Camera สามารถที่จะเปิดการใช้งานกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้ สี่ วิธีครับ วิธีที่ หนึ่ง กดปุ่มที่หน้าคอนโซลด้านขวามือปุ่มสุดท้าย เพื่อเปิดการใช้งานของกล้อง วิธีที่ สอง จากหน้าจอ สิบจุดสี่ นิ้ว กดปุ่ม สามร้อยหกสิบ องศา วิธีที่ สาม เข้าเกียร์ถอยหลัง กล้องจะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติพร้อมทั้งภาพด้านหลัง วิธีที่ สี่ เมื่อเปิดเซ็นเซอร์ช่วยจอดทั้งหน้าและหลังที่ปุ่ม P บริเวณคอนโซลกลาง เมื่อเข้าใกล้สิ่งกีดขวางด้านหน้ากล้องจะเปิดให้อัตโนมัติ หน้าจอสามารถปรับรูปแบบได้ด้านบนก็คือด้านหลังและมุมมองด้านหน้า ส่วนด้านล่างซ้ายจะปรับเปลี่ยนกล้องด้านซ้ายหรือด้านขวา